สวัสดีคนชอบฟิน ใครอยากฟิน ยกมือขึ้น
ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย
จะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่วัยรุ่นทำทรงจะขี่ใกล้ขี่ไกลขี่กันได้ทุกคน ขี่ฟินสุดประหยัดแรงจัดเครื่องทน มีฟินติดบ้านฟินจัดทั้งครอบครัว
ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟิน
กราบเรียนเชิญ คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ขึ้นกล่าววัตถุประสงค์ในโครงการนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ฟินนะเนี่ยเนี่ย
ขอให้นักศึกษาทุกท่านนะครับ ศึกษาคุณสมบัติของยามาฮ่าฟินให้ดีนะครับ แล้วก็พยายามที่จะสร้างคอนเทนต์ จูงใจดึงดูดใจคนปล่อยของให้เต็มที่นะครับ ภายใต้สโลแกนที่เรียกว่ากล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟินนะครับ
ครูขออำนวยพรให้นักเรียนอาชีวะทุกคนนะครับ ทุกทีมคิดไอเดียอะไรก็ตาม ขอให้แตกฉานโดนใจคณะกรรมการทุกท่าน ขอให้ประสบความสำเร็จและโชคดีทุกทีมครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณดรประเสริฐกลิ่นชูเป็นอย่างสูงนะคะ
ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย
บ้านพี่เขาก็ขี่ฟินทุกวัน ไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำมัน แต่รับประกันถึง
ข้อมูลเหล่านี้อาจจะช่วยน้องๆได้ในการไปทำคอนเทนต์ที่จะส่งเข้าประกวดต่อไปนะครับ ก็ ฝากน้องๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ
อย่าลืมไปหยิบไปจับนะมันยังไงวะ อาจจะเล่นมุกก็ได้ไปหยิบเฮ้ยโดนล้อว่ะเฮ้ยนี่โดนล้อแล้วตลกละอะไรอย่างงี้ว่ากันไป
ว่ายามาฮ่าฟิน รถครอบครัวสุดประหยัด
สวยเซ็กซี่หล่อดูดี ตลกรุนแรงแบบปลอมๆอุ้ย แฮตทริก3อย่างสุดๆชนะเลิศ
ถ้าเราได้คะแนนเยอะๆครับแพลตฟอร์มมันจะเปิดการมองเห็นและทำให้คลิปเราส่งต่อและแชร์ออกไปเยอะมาก
ฟินไหมอ่ะฟินไหมอ่ะมาขี่ฟินกับพี่ไหมจ๊ะ
ฟินจังค่ะฟินจังค่ะอยากขี่ฟินกับพี่นะคะ
ฟินไหมอ่ะฟินไหมอ่ะมาขี่ฟินกับพี่ไหมจ๊ะ
ฟินจังค่ะฟินจังค่ะอยากขี่ฟินกับพี่นะคะ
ฟินไหมอ่ะฟินไหมอ่ะมาขี่ฟินกับพี่ไหมจ๊ะ
ฟินจังค่ะฟินจังค่ะอยากขี่ฟินกับพี่นะคะ
TheCreatorArena ปล่อยความกล้าไปกับยามาฮ่าฟิน
ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย